สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับเรามาตามผลออกลาวพัฒนาวันที่ห้าเดือนหกพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ งวดที่แล้วผมก็ให้วันที่ห้านะครับ ชุดวินที่ผมให้ไปนะครับ ก็เก้าหนึ่งห้าศูนย์นะครับ เก้าหนึ่งห้าศูนย์ เก้าหนึ่งห้าศูนย์นะครับ ก็เข้าที่เก้ากับหนึ่งนะครับเข้าที่เก้ากับหนึ่งชุดวินนะครับ ส่วนเลขเด่นนะครับเลขเด่นก็ออกเอให้มาทั้งสองตัวนะครับมาทั้งเก้ามาทั้งหนึ่งนะครับ ครับมาเก้ามาหนึ่งนะครับผลออกนะครับเจ็ดหกหนึ่ง สี่เก้าสามนะครับเจ็ดหกหนึ่ง สี่เก้าสามนะครับ ซึ่งวันนี้ ส่วนเป็นเลขล่างสปปลาวนะครับเลขล่างคือเจ็ดหกสปปลาวนะครับส่วนที่เลขล่างที่เล่นกันอยู่ก็คือ หนึ่งสี่นะครับส่วนสามตัวก็สี่เก้าสามนะครับ ก็ถือว่า เข้าแค่เลขวิ่งนะครับวิ่งลูดนะครับใครนำเก้าไปวิ่งไปลูดตัวเน้นนะครับเข้านะครับส่วนหนึ่ง ใครนำไปวิ่งไปลูดก็เข้าเหมือนกันนะครับเข้าที่หนึ่งสี่ ล่างนะครับ ส่วนตัวเจาะตัวเจาะผมเจาะให้เก้าหนึ่งนะครับ ก็ ไม่มาเนาะมาเก้าสาม ส่วนเจาะให้หนึ่งห้ามาหนึ่งสี่ กับส่วนตัวเน้นเน้นที่ห้าศูนย์แต่ห้าศูนย์นี่ไปออกลาวสามัคคีเนาะ วันวันที่ห้านะครับ กับแนวทางได้ว่าใครที่ติดตามลาวพัฒนาเนาะก็ลองเข้าไปติดตามนะครับลาวสามัคคี ด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็ลงคลิปให้เหมือนกันนะครับ ครับเรามาดู งวดต่อไปเนาะก็ถือว่าเข้าแค่วิ่งลูดนะครับตัวเจาะถือว่าหลุดนะครับ ครับมาดูลาวพัฒนานะครับวันที่เจ็ดเดือนหกนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็เป็นสูตรคิดสูตรคำนวณนะครับเลขทุกแนวทางนะครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ส่วน การหาแนวทางการทำแนวทางก็ อาศัยผลที่ออกแล้วนะครับก็มาคิดมาคำนวณตามสูตรเท่านั้นนะครับ ครับเรามาดูชุดวินนะครับชุดวินก็วันนี้ผมให้เท่าเดิมนะครับจริงๆผมก็ได้หาได้ผมตัดเฉยๆนะครับ จริงๆมันก็จะหาได้หกตัวนะครับผมก็ตัดให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ เพื่อว่าการวินจะได้ไม่ต้องเยอะเนาะเพราะบางทีเลขวินมันไม่เข้ามันก็เสียเยอะนะครับแต่ถ้าวินเข้ามันก็มีโอกาสได้ลุ้นมันน้อยตัวนะครับ ครับวันนี้ผมให้ที่เจ็ดนะครับชุดวิน เจ็ดห้า สองศูนย์ นะครับเจ็ดห้าสองศูนย์ ส่วนเลขเด่นวันนี้ผมให้ที่ เจ็ดกับห้า นะครับเลขเด่นผมให้ที่เจ็ดกับห้านะครับเรามาดูกันว่าผมจะเน้นให้ตัวไหนนะครับ ขอไปเนาะจะเส้นไม่ตรง ครับเจ็ดกับห้านะครับผมเน้นให้ที่ เจ็ดนะครับ เน้นให้ที่เจ็ด ส่วนเรามาดูชุดจับคู่นะครับผมก็จับแค่ ในตารางนะครับ ก็ในตารางชุดวินนะครับ ก็มี จับไม่น้อยนะครับส่วนตัวที่ผมตัดออกผมก็เดี๋ยวก็จับเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะติดอยู่ใน ชุดบนล่างก็ได้นะครับ ก็ผมจะจับที่เจ็ดก่อนนะครับ ตัวแรกนะครับ เจ็ดสองครับ ตัวที่สองผมจับที่ เจ็ดหก ครับ เรามาดูที่ห้านะครับห้าผมจับให้ที่ เผื่อมันออกย้อนหลังนะครับก็มันก็ติดอยู่ในชุดวินอยู่แล้วนะครับห้าศูนย์ครับ งวดที่แล้วผมก็ให้ห้าศูนย์ไปเหมือนกันนะครับ ก็ห้าศูนย์ ส่วนตัวที่สองนะครับ ผมจะจับให้ที่ ห้าเจ็ด ตัวเข้าเลยนะครับห้าเจ็ด ครับส่วนชุดกันเบิ้ลเป็นชุดกันนะครับผมจะจับให้สองชุดนะครับเขียนว่ากันเนาะ ผมเน้นให้ทีหลังนะครับกัน ระวังนะครับ ระวังตัวเก่าเจ็ดสาม แล้วก็ เจ็ดเจ็ด นะครับผมจับให้แค่นี้นะครับหกชุด นะครับมีแค่หกชุดนะครับ ส่วนตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับ จะเน้นให้ ผมจะเน้นให้สามชุดนะครับ เจ็ดสอง ห้าศูนย์ ครับ เป็นเน้นตัวกันให้ตัวหนึ่งนะครับเจ็ดเจ็ด เป็นในสามชุด กับเรามาดูสามตัวนะครับสามตัวผมจับให้ ผมจับให้สามชุดนะครับ ตัวแรกนะครับ สองเจ็ดเจ็ด ตัวที่สองนะครับ ศูนย์ สองเจ็ด ตัวที่สาม ห้า สองเจ็ด เจ็ดสองหรือสองเจ็ดก็ได้นะครับกับกันนะครับตัวที่อยู่ในโน้ตผมจับเจ็ดสองนะครับส่วนสามตัวผมจับสองเจ็ดคือกลับให้นะครับเผื่อมันกลับนะครับ แต่ถ้าว่ามันมาตรงก็ถ้าเข้าสามตัวก็นะขอให้ลุ้นให้เข้าโต๊ดนะครับ ครับเรามาดูตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับ ตัวที่ผมจะเน้นให้ ผมเน้นตัวผมชอบสองตัวนะครับนี้ เน้นให้สองตัวนี้เนาะ สองเจ็ดเจ็ดครับ ชอบมากที่สุดก็คือสองเจ็ดเจ็ดนะครับ จานจิต นะครับ ให้แค่นี้นะครับ ครับเรามาทวนกันอีกรอบนะครับลาวพัฒนาวันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดเดือนหกพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ชุดวินผมให้ที่เจ็ดห้า สองศูนย์นะครับเจ็ดห้าสองศูนย์ ส่วน เด็กเด่นนะครับผมให้เจ็ดกับห้านะครับผมเน้นให้ที่เจ็ดนะครับ ไปวิ่งไปรูดได้นะครับเจ็ด ส่วนห้านะครับตัวที่ผมไม่เน้นนะครับก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มานะครับก็มีโอกาสมาเหมือนกันนะครับ ครับเรามาดู คือเจ็ดนี่คือคือชอบชอบมากที่สุดนะครับเจ็ด ครับเรามาดูชุดจับคู่นะครับบนล่างนะครับผมเน้นให้ที่มันก็จับให้ตามหลักมันก็มีแค่สี่ชุดนะครับมีสี่ชุดส่วนผมกันให้อีกสองชุดนะครับคือสามสามกับเจ็ดเจ็ดนะครับ จากนั้นก็จะได้เจ็ดสอง ห้าศูนย์ เจ็ดสามนะครับแล้วก็เจ็ดหก ห้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะครับ ส่วนตัวที่ผมเน้นเน้นให้สามชุดคืออยู่ในกรอบสีแดงนะครับก็มีเจ็ดสอง ห้าศูนย์แล้วก็เจ็ดเจ็ด นะครับ ส่วน ตัวที่ ส่วนสามตัวนะครับสามตัวก็จับให้ที่สองเจ็ดเจ็ดนะครับศูนย์สองเจ็ดแล้วก็ห้าสองเจ็ดนะครับ ห้าสองเจ็ด ตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้สองเจ็ดเจ็ดกับศูนย์สองเจ็ดนะครับที่ชอบมากที่สุดก็ ชอบเจ็ดเจ็ดนะครับแต่ว่าก็ยังยังทิ้งศูนย์ไม่ได้นะครับ ก็ยังมีโอกาสมาเหมือนกันนะครับศูนย์ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีในวันที่เจ็ดเดือนหกพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีทุกๆท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ